สวัสดีครับอยู่กับผมเสี่ยเลย์สายลุยนะครับ วันนี้เราก็จะพามาดู วิธีการเปลี่ยนซีลกรุ๊ป ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการถอดน็อตเบอร์สิบเก้า ฝาครอบ อถอดเบอร์สิบเก้าฝาครอบตัวเดินออกก่อนนะครับ ก็ทำการแสดงโดยเสียเปาสองพันไร่เหมือนเดิมนะครับ ขับเองซ่อมเองนักเลงพอ ครับก็หลังจากที่เปิดฝาออกมาแล้ว หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้เละ ก็จะย้อนแสง หน่อยนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ถอด ปิดล็อกเฟืองเพื่อจะจะนำเฟืองเอาเฟืองออกก่อน จะสามารถถอดตัวเดินออกมาได้ ครับหลังจากที่ถอดเฟืองออกมาแล้ว ก็จะเจอน็อตเบอร์สามสิบสองอยู่ข้างในนะครับ ทำการถอดน็อตเบอร์สามสิบสองออกแมนบอเสีย
นี่แหละครับ
ใส่เบื้องหน้าตาเสียนะ เว้ย
น็อตตัวนี้มหาปลัยแน่นเลย
เสียปอบอกว่าน็อตตัวนี้โคตรแน่นเลยนะครับ
ไปหาด้ามต่อ
นี่เดี๋ยวเอามาให้แล้วนี่ เออ ครับเสียปอก็จะทำการถอดน็อตเบอร์สามสิบสองครับ โดยการลองขยมดู จะออกหรือเปล่า อึ๊บ ทำการเดี๋ยวไปหาแป๊บมาต่อใหม่ยาวๆก่อนนะครับ ก็จะย้อนแสงกันนิดนึง หลังจากจอดรถหันหน้ามาฝั่งนี้ แต่ก็ น่าจะเห็นกันอยู่ เสียไหมหาลูกน้องไว้สักคนเสีย
เมื่อไรตั้งใจครับ
อ่า เสียบอกว่าหาลูกน้องไว้บ่ได้ดังใจนะครับ เอาฮึบฮึบฮึบ ว้า บ่ปั่นใด
การถอดตัวเดินไม่ยากอย่างที่คุณคิด
<laughs> เสียเปาบอกว่าถอดเล่นวันละสิบรอบก็ยังได้นะครับ
โอ้ ไม่ดีละมากเลย
<laughs> หากท่านใดสนใจติดต่ออยากให้ท่านเปาไปถอดเปลี่ยน ซีลกรุ๊ปให้ ติดต่อมาได้เลยนะครับ คิดค่าดำเนินการไม่แพง
โอ้ ยัง
อีกฮึบอึบเอาฮึบเออออกแล้วออกแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการยืนเป็นกำลังใจให้ <laughs> เสียเหนื่อยไหมเสีย
เอาเรื่องอยู่ รอบก่อนน็อตตัวนี้แหละขาด
นะ
ไม่เชื่อมข้อกว่าจะเอาออกได้
อืม จากที่ไป ขุดงานวางท่อมาวันนั้น ฟันหายไปซีกหนึ่ง ไม่รู้เสียเปาเอาไปงัดอะไรมา เสียเปาบอกงัดตอยูคาฟันหลุดเลย <laughs>